ปั่นไซด์โค้ง ทุกเรื่องราวปั่นๆของฟุตบอล by 345 Sport
ก่อนไปดูเรื่องราวทั้งหมดฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งตั้งเป็นรายการโปรดเพื่อจะไม่พลาดทุกคลิปของปั่นไซโค้งด้วยนะครับ
อัปเดตเรื่องราวลูกหนังปั่นๆทั้งสั้นทั้งยาวกับเราชาวปั่นไซโค้งสำหรับซีรีส์ฟุตบอลวันนี้ขอนำเสนอในเรื่องราวอารอน แรมสเดลจากโกทีมตกชั้นสู่ว่าที่มือหนึ่งทีมชาติอังกฤษลุ้นมันเหมือนอยู่ในสนามจริง by 345 Sport ใกล้เข้ามาแล้วครับสำหรับศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์นะครับแน่นอนว่าชาติที่แฟนบอลชาวไทยแห่เทใจเชียร์มากที่สุดในเวิลด์คัพหนนี้ย่อมหนีไม่พ้นทีมชาติอังกฤษครับแถมในเวอร์ชันที่ปราศจากทีมชาติอิตาลีด้วยแล้วจึงอาจจะทำให้ทัพสิงโตคำรามครับได้รับความสนใจจากแฟนบอลชาวไทยมากขึ้นครับถึงตอนนี้แกเรธ เซาเกตครับกุนซือสิงโตคำรามยังไม่ประกาศรายชื่อ 26 ขุนพลของทีมชาติอังกฤษที่จะไปลุยศึกฟุตบอลโลกนะครับแต่สำหรับการต่อสู้แย่งชิงโอกาสครับในการโชว์ฝีเท้าที่ประเทศกาตาร์ณเวลานี้มันช่างดุเดือดเสียเหลือเกินครับโดยเฉพาะในตำแหน่งปราการด่านสุดท้ายผู้รักษาประตูนี่แหละครับที่มีนายด่านมือดีหลายคนเลยครับที่อยู่ในแคนดิเดตลุ้นเป็นมือหนึ่งให้กับทีมชาติอังกฤษในศึกเวิลด์คัพหนนี้ครับซึ่งหนึ่งในนั้นน่าจะต้องมีชื่อของอารอน แรมสเดลนะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของอาร์เซนอลนะครับโดยไม่มีใครรู้หรอกครับว่าโกจากรั้วปืนใหญ่เนี่ยจะได้เป็นมือหนึ่งให้กับทัพสิงโตคำรามหรือไม่นะครับแต่อย่างน้อยครับเจ้าตัวก็น่าจะมีชื่อเดินทางไปที่ประเทศกาตาร์อย่างแน่นอนครับก่อนหน้านี้ครับมือหนึ่งของอังกฤษก็คือจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับซึ่งตอนนี้ผลงานของพิกฟอร์ดในระดับสโมสรกับเอเวอร์ตันดูเหมือนว่าฟอร์มเนี่ยจะไม่คงเส้นคงวามากนักนะครับแถมยังเคยโดนแฟนบอลชาติตัวเองเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นมาแล้วนะครับพร้อมกับเริ่มเอ่ยถึงตัวเลือกใหม่ๆรายอื่นๆมาสักระยะหนึ่งแล้วครับซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าอารอน แรมสเดลนะครับคือผู้รักษาประตูมือดีที่ฟอร์มพุ่งแรงในช่วงปีที่ผ่านมากับอาร์เซนอลนะครับวิธีการเล่นของแรมสเดลเนี่ยเหมาะกับทีมของแกเรธ เซาเกตทีมชาติอังกฤษแบบไม่ต้องสงสัยเลยครับไม่ว่าจะเป็น shot stopper ครับรวมไปถึงการบิวอัพด้วยเท้าของเขานะครับก็เรียกได้ว่าเป็นจุดอ่อนของจอร์แดนพิกฟอร์ดมาอย่างยาวนานด้วยครับแถมอารอน แรมสเดลทำได้ดีแบบนี้ก็ไม่แปลกครับที่จะได้ลุ้นเป็นมือหนึ่งในศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้ครับและแม้ว่าจะมีคู่แข่งที่น่าสนใจอย่างนิกโป๊ปนะครับเจ้าของสถิติเก็บคลีนชีตมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษณเวลานี้ครับด้วยจำนวน 6 เกมนะครับแต่สำหรับการออกบอลด้วยเท้านะครับรวมไปถึงคาแรคเตอร์ที่ยอดเยี่ยมเนี่ยอารอน แรมสเดลแสดงออกถึงความกระหายอยู่เสมอนะครับแรมสเดลครับใช้เวลาเพียงน้อยนิดนะครับในการปรับตัวนะครับจากการย้ายจากบอร์นมัธนะครับทีมหนีตกชั้นนี่แหละครับแล้วก็ตกชั้นลงไปสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับสู่ทีมใหญ่อย่างอาร์เซนอลครับก่อนที่บอร์นมัธจะกลับขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับค่าตัวของแรมสเดลนะตอนนั้นอยู่ที่ 30 ล้านปอนด์นะครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ถือว่าสูงลิบลิ่วเลยทีเดียวนะครับทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยมีแบรนด์เลโน่ครับประตูชาวเยอรมันเนี่ยอยู่ในทีมอยู่แล้วด้วยครับดังนั้นการคว้าอารอน แรมเดลมาร่วมทีมด้วยราคาถึง 30 ล้านปอนด์นะครับจึงเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์และก็ตั้งคำถามตามมามากมายครับเกี่ยวกับความสามารถของนายด่านรายนี้ครับอย่างไรก็ตามครับถึงตอนนี้อารอน แรมสเดลนะครับก็แสดงให้เห็นถึงตัวตนและก็คุณภาพในการป้องกันประตูครับเป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับณเวลานี้กับการยึดมือหนึ่งของทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างอาร์เซนอลครับโดยแรมสเดลนะครับเป็นส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้ทัพปืนใหญ่เนี่ยยึดพื้นที่จ่าฝูงของตารางคะแนนนะครับแล้วก็ทำให้ปืนใหญ่เนี่ยเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดเป็นอันดับ2นะครับด้วยจำนวน 11 ประตูนะครับมีเพียงแค่นิวคาสเซิลเท่านั้นที่เสียประตูน้อยกว่าอาร์เซนอลนะครับโดยนิวคาสเซิลเสียไป 10 ประตูอาร์เซนอลเสียไป 11 ประตูครับความมั่นใจของอารอน แรมสเดลนะครับส่งเอฟเฟกต์ต่อผู้เล่นในแนวรับอย่างชัดเจนเลยครับความพุ่งพล่านของเขานะครับมันช่วยกระตุ้นให้เหล่ากองหลังเนี่ยตื่นตัวตลอดเวลาครับโดยก่อนหน้านี้นะครับมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับแสดงความคิดเห็นว่าอารอน แรมสเดลครับสมควรได้รับโอกาสนะครับเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมชาติอังกฤษในศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้ด้วยครับฟังดูอาจจะเหมือนเข้าข้างนะครับเพราะว่าอาร์เตต้าเนี่ยเป็นกุนซือของอาร์เซนอลนะครับแต่ถ้าเกิดไปดูสถิติของอารอน แรมสเดลก็ต้องบอกว่าไม่เลวเลยทีเดียวนะครับฤดูกาลนี้ลงสนามไป 12 เกมเก็บคลีนชีทไป 5 เกมครับแล้วก็โชว์ผลงานเซฟไปทั้งสิ้น 25 ครั้งนะครับมีการชกบอลทั้งสิ้น 5 ครั้งครับแล้วก็ออกมาตัดบอลในรูปแบบ sweeper ตัวสุดท้ายนี่อีก 5 ครั้งด้วยกันครับแถมฤดูกาลนี้ครับอารอน แรมสเดลยังมีโมเมนต์ประทับใจนะครับด้วยการใช้เป้าของตัวเองเนี่ยแหละครับเซฟประตูนะครับในเกมที่อาร์เซนอลเฉือนเอาชนะยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดไป1-0ครับและสุดท้ายครับถ้าเกิดถามว่ากองหน้าคนไหนที่อารอน แรมสเดลหวาดผวามากที่สุดนะครับก็เคยมีบทสัมภาษณ์ของอารอน แรมสเดลครับว่ากองหน้าที่เขาหวาดผวากลัวที่สุดนะครับนั่นก็คือเจมี่วาร์ดี้นั่นเองครับแล้วยิงจอมเก๋าของเลสเตอร์ซิตี้นะครับเป็นนักเตะที่เขาเองไม่อยากเจอที่สุดนะครับโดยทั้งคู่เนี่ยเคยลงประจันหน้ากันมาแล้ว 5 ครั้งนะครับปรากฏว่าอารอน แรมสเดลครับโดนวาร์ดี้ยิงไป 4 ประตูตั้งแต่สมัยอยู่กับบอร์นมัธนะครับจนกระทั่งย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลแล้วก็ยังโดนเจมี่วาร์ดี้ยิงประตูอยู่ดีครับสำหรับโปรแกรม 3 เกมของอาร์เซนอลนะครับก่อนศึกฟุตบอลโลกนะครับก็จะทำศึกลอนดอนดาร์บี้ครับบุกไปเยือนเชลซีในค่ำคืนนี้นะครับในเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับหลังจากนั้นก็จะเล่นในศึกคาราบาวครับก็จะเจอกับไบรตันนะครับในวันที่ 9 พฤศจิกายนครับแล้วก็จะส่งท้ายนะครับก่อนพักเบรกหลีกทางให้ฟุตบอลโลกครับด้วยการบุกไปเยือนวูฟแฮมตันครับในวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้ครับถ้าหากคุณชื่นชอบเรื่องราวลูกหนังปันๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้ 3 ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube TikTok ปั่นไซด์โค้งเราจะมาพูดคุยในเรื่องราวสุดปั่นในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยขอบคุณครับ